เป็นแหนมนะคะ แหนมหนังหมูกรุบกรอบนะคะโดยที่ผู้ที่ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ครั้งนี้นะคะคืออาจารย์กบนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์พรทวีธนสัมบันนะคะเดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นในคลิปนะคะ ท่านเป็นอาจารย์อยู่ ที่สาขาเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการนะคะอยู่ที่ วิทยาเขตสุพรรณบุรีนะคะของสวนดุสิตของเรานั่นเอง สำหรับแหนมหมูนะคะก็จริงๆแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกท่านสามารถทำได้เองที่บ้านโดยที่ เราไม่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรนะคะ ใช้ส่วนผสมที่เป็นเนื้อหมูเป็นหนังหมูนะคะมีกระเทียมนะคะ มีข้าวนะคะซึ่งเป็นข้าวเหนียว นึ่งนะคะ อ่ะแล้วก็มีส่วนผสมเครื่องปรุงที่เป็นเกลือเป็นพริกไทยนะคะแล้วก็นวดนะคะนวดจนกระทั่ง อ่ามีความอ่าเข้ากันนะคะแล้วก็ อัดใส่ถุงนะคะโดยที่อาจจะมัดเป็นแหนมตุ้มจิ๋วก็ได้แบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็น แหนมเป็นแท่งๆก็ได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านวิทยากรจะสาธิตให้ดู จริงๆแล้วอะค่ะ แหนมหมูเนี่ยกลิ่นและรสที่เปรี้ยวนะคะเกิดจากการทำงานของเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะซึ่ง เป็นเชื้อแบคทีเรียกลุ่มของ lactic acid bacteria ก็คือเป็น กลุ่มของเชื้อแบคทีเรียที่ให้กรดนะคะให้กรดแล้วก็กลิ่นรสที่ดี นะคะ ในผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารหมักหลายๆชนิด นะคะทีนี้ข้อควรระวังก็คือว่า เวลาที่เราจะทำแหนมทุกครั้งอะค่ะเราจะต้องมีการควบคุมเรื่องของความสะอาดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อแบคทีเรียชนิดอื่นๆนะคะ มาเจริญแข่งกับเอ่อ lactic acid bacteria หรือแลคโตบาซิลลัสตัวที่เรากำลังให้เขาทำงานอยู่นะคะเพื่อที่จะให้ แหนมเนี่ยคือออกมาเป็นแหนมจริงๆเนาะไม่ใช่แหนมเน่าแล้วก็ได้กลิ่นและรสที่อร่อยนะคะ ค่ะก็กลุ่มของแบคทีเรียที่อาจารย์เขาให้ข้อมูลไว้อะนะคะก็จะมีเอ่อพวกกลุ่มของแลคโตบาซิลลัสแพนทาลัมนะคะ แลคโตบาซิลลัสเบรวิสนะคะ อ่าแล้วก็แลคโตบาซิลลัสมีเซนทรอยเดสนะคะแลคโตบาซิอ่าแล้วก็เพดิโอคอคัสนะคะเซริซีอีนะคะ เป็นกลุ่มหลักๆที่มีตามธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องเติมลงไปนะคะ สำหรับคุณค่าทางโภชนาการของแหนม นะคะก็เป็นแหล่งของอาหารกลุ่มโปรตีนนะคะมีไขมันเป็นส่วนผสมเล็กน้อย นะคะมีคาร์โบไฮเดรตจากข้าวนะคะมีแร่ธาตุมีวิตามิน นะคะ แล้วก็ หนังหมูนะคะ หนังหมูที่เป็นส่วนผสมนะคะ บางท่านบอกว่า โอ๊ยไม่ไม่ไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ แต่บางท่านก็อาอยากจะทานหนังหมูเพื่ออาอาจจะได้คอลลาเจนนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็ยังดีนะคะ ก็ลองดู นะคะ อันนี้เป็นสูตรนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีแปะไว้ในช่องแชทนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะมีแปะไว้ในช่องแชท แล้วก็ ท่านใดที่จะถ่ายภาพนะคะ ก็สามารถถ่ายได้เลยนะคะ ซึ่งเอ่อเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ คลิป คลิปวิดีโอขั้นตอนการทำ แหนมหนังหมูกรุบกรอบนะคะอ่าพร้อมแล้วนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรทวีธนสัมบัน อาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการ วิทยาเขตสุพรรณบุรี วันนี้อาจารย์จะมาสาธิตการทำแหนมกันค่ะ แหนมถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนรู้จักกันอย่างแพร่หลาย แล้วก็นิยมรับประทานกันด้วยนะคะ เป็นอาหารที่เกิดขึ้นจากกระบวนการหมักที่ทุกคนอาจจะชื่นชอบในรสชาติที่เป็นกลิ่นรสเฉพาะ โดยเฉพาะรสเปรี้ยว แหนมอาจจะมีชื่อเรียกมากกว่าหนึ่งชื่อขึ้นไปนะคะ บางคนอาจจะเรียกว่าหมูส้ม หรือบางคนอาจจะเรียกว่าจีนส้ม หรือเรียกตามวัตถุดิบส่วนผสมเครื่องปรุง ได้แก่แหนมกระดูกอ่อน แหนมซี่โครงหมู แหนมหูหมู และแหนมหนังหมูเป็นต้น ต่อไปจะเป็นในส่วนของวัตถุดิบส่วนผสมเครื่องปรุงของการทำแหนมค่ะ
วัตถุดิบแรกนะคะ เราจะเลือกใช้เนื้อหมูส่วนสะโพก ซึ่งเป็นหมูเนื้อแดง ราคาก็จะค่อนข้างถูกกว่าส่วนอื่นๆ การเลือกซื้อก็ต้องเลือกซื้อที่สะอาดและสดใหม่ เนื้อหมูควรมีสีชมพูอ่อน ไม่มีเมือก ไม่เขียวคล้ำ และก็ไม่แห้งกระด้างด้วยนะคะ วิธีการเตรียมเนื้อหมูก่อนที่เราจะมาทำแหนมนะคะ ให้ล้างทำความสะอาด ตัดแต่งส่วนที่เป็นเอ็น ไขมันหรือพังผืดออกนะคะ ซับน้ำให้แห้ง แล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เวลาจะใช้ค่อยนำมาหั่นลดขนาด และก็ทำการบดให้ละเอียดค่ะ วัตถุดิบตัวที่สองนะคะ ก็คือหนังหมู วิธีการเลือกซื้อหนังหมูนะคะ ก็ต้องเลือกหนังหมูที่สะอาดสดใหม่ มีสีขาวอมชมพูสีไม่คล้ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็ไม่มีขนติดหลงเหลืออยู่นะคะ ก่อนที่จะนำหนังหมูมาทำแหนมนะคะ ก็ให้ล้างทำความสะอาด แล้วก็ใช้มือลูบบริเวณหนัง ถ้ายังสัมผัสได้ว่ายังมีขนหลงเหลืออยู่ ให้ใช้มีดคมๆขูดย้อนรอยขนนะคะแต่ถ้ามีปริมาณไม่เยอะมากนะคะ ก็สามารถใช้แหนบถอนได้ค่ะ
นำไปล้างอีกครั้งนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้ม
เราจะนำหนังหมูลงต้มในน้ำเดือดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที วิธีการเช็คว่าหนังหมูนั้น ใช้ได้แล้วนะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มดู ถ้าทะลุก็แสดงว่าสุกใช้ได้ค่ะ อย่าทำให้หนังหมูนั้นสุกจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้แหนมที่ได้นั้นมีความแฉะนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลย ทุกคนจะต้องระมัดระวังนะคะ วัตถุดิบในการทำแหนมพยายามลดความชื้นให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ เพราะเมื่อผ่านขบวนการหมักแล้วก็จะมีน้ำบางส่วนไหลออกมาค่ะ เมื่อครบกำหนดแล้วนะคะ ให้นำหนังหมูนำไปแช่ในน้ำเย็นทันที เพื่อให้หนังหมูนั้นเกิดการเซ็ตตัว และไม่สุกจนเกินไป นอกจากนี้ยังทำให้หนังหมูนั้นมีสีที่ไม่คล้ำค่ะ เมื่อหนังหมูเย็นตัวแล้วนะคะ ให้นำหนังหมูขึ้นจากน้ำ แล้วก็ซับน้ำให้แห้งนะคะ หรือเราจะใช้วิธีการนำหนังหมูนั้นไปผึ่งให้หมาดๆนะคะ จากนั้นนำหนังหมูตัดแต่งส่วนที่เป็นไขมันที่ติดกับหนังหมูออก ส่วนนี้จะทำให้ตัวของแหนมนั้นน่ะมีความแฉะขึ้นนะคะ จากนั้นนำมาหั่นซอยชิ้นขนาดพอคำนะคะ วัตถุดิบตัวต่อมานะคะก็คือข้าวเหนียวเราจะเลือกใช้ข้าวเหนียวหุงสุกนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าข้าวเหนียวที่เราซื้อมาค่ะ จะมีลักษณะการจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เม็ดของข้าวเหนียวไม่มีการกระจายตัว ก่อนที่เราจะมาทำแหนมนะคะ ก็แนะนำให้นำข้าวเหนียวไปล้างผ่านน้ำนะคะ แล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ จะสังเกตเห็นเม็ดข้าวเหนียวนั้นมีการกระจายตัวดีขึ้นนะคะ ข้อดีของการล้างเอายางออกบางส่วนก็จะทำให้แหนมของเรานั้นมีความแฉะน้อยลงนะคะ แล้วก็ทำให้เม็ดของข้าวเหนียวนั้นน่ะมีการกระจายตัวในส่วนผสมได้เป็นอย่างดีค่ะ ตัวต่อมาคือกระเทียมนะคะ เราจะเลือกใช้กระเทียมไทยมากกว่ากระเทียมจีนนะคะ เนื่องจากว่ากระเทียมจีนนั้นจะมีปริมาณน้ำเยอะนะคะ กระเทียมไทยจะมีลักษณะเด่นก็คือจะมีกลิ่นที่หอมฉุนแล้วก็มีรสเผ็ดนะคะ การเลือกซื้อให้เลือกซื้อกลีบที่อวบๆไม่ฝ่อไม่ขึ้นรานะคะ เทคนิคของการปอกกระเทียมไทยในปริมาณเยอะๆก็นำไปแช่น้ำเปลือกของเขาก็จะอ่อนยุ่ยนะคะ สามารถที่จะปอกได้ง่าย หลังจากนั้นนำไปล้างทำความสะอาดอีกครั้งค่ะ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นนำกระเทียมไปบดหรือไปโขลกให้ละเอียดนะคะ ก่อนที่จะนำกระเทียมไปคลุกเคล้ากับส่วนผสมอื่นๆต่อไปค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือเกลือนะคะ เกลือเนี่ยเราจะเลือกใช้เกลือแกงนะคะ มากกว่าเกลือป่น ลักษณะของเกลือแกงก็จะเป็นเม็ดหยาบๆนะคะ แล้วก็มีความเค็มไม่มากเท่ากับเกลือป่น ในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้เกลือป่นนะคะ ก็ให้ลดลงจากสูตรครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าใช้เต็มสูตรเนี่ย ก็จะทำให้แหนมของเรานั้นมีความเค็มมากเกินไปค่ะ คุณสมบัติของเกลือนะคะ นอกจากจะให้รสชาติเค็มแล้ว ยังมีคุณสมบัติในการถนอมอาหารนะคะ ถ้าเราใช้ปริมาณเกลือน้อยเกินไปนะคะ ก็จะทำให้แหนมของเรานั้นเกิดการเน่าเสียได้ค่ะ น้ำตาลทราย เราจะเลือกซื้อน้ำตาลทรายขาวนะคะ ที่บรรจุอยู่ในถุงปิดสนิท มีฉลากสินค้ารับรองคุณภาพมาตรฐาน อาจารย์แนะนำให้หลีกเลี่ยงการซื้อน้ำตาลทรายแบบตักนะคะ เพราะว่าอาจจะมีสิ่งแปลกปลอมปนเปื้อนเข้ามาได้ น้ำตาลที่เราใส่เนี่ยจะช่วยทำให้แหนมของเราอ่ะมีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ แหนมของเราก็จะไม่เค็มหรือเปรี้ยวจนเกินไป ดังนั้นในสูตรนี้ก็จะมีน้ำตาลทรายเป็นส่วนผสมด้วยค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายนะคะก็คือเกลือไนไตรท์เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ซึ่งในสูตรการทำแหนมหนังหมูในครั้งนี้นะคะ อาจารย์จะไม่ใส่นะคะ สารตัวนี้ค่ะจะนิยมใช้ในเชิงการค้า เพราะว่าถือได้ว่าเป็น Food Additive หรือวัตถุเจือปนอาหารชนิดหนึ่งนะคะ นิยมใส่ในผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ประเภทแหนมไส้กรอก แฮม กุนเชียงนะคะ เพื่อทำให้เนื้อสัตว์เนี่ยยังคงมีสีชมพูน่ารับประทานนะคะซึ่งกระบวนการหมักจะทำให้เม็ดสีไมโอโกลบินในเนื้อสัตว์นะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสีน้ำตาลอมเทาค่ะ การใช้เกลือไนไตรท์นะคะ จะต้องใช้ในปริมาณที่กฎหมายกำหนด เพราะถ้าใช้เกินก็จะส่งผลต่อสุขภาพได้เช่นกันค่ะ ฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นนะคะ หรือถ้าเราทำรับประทานเอง อาจารย์ก็แนะนำว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการทำแหนมนะคะ เริ่มต้นจากนำเนื้อหมูกับเกลือนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นวดจนเนื้อหมูนั้นเหนียวจับตัวกันเป็นก้อน สาเหตุที่เนื้อหมูเมื่อนวดกับเกลือเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว สามารถทำให้มีความเหนียวเพิ่มขึ้นได้นะคะ เนื่องจากว่าเกลือหรือสารละลายเกลือเนี่ยค่ะ จะไปสกัดเอาโปรตีนนะคะ ซึ่งอยู่ในกล้ามเนื้อของเนื้อหมูนะคะ ได้แก่โปรตีนแอคตินและโปรตีนไมโอซินนะคะ สามารถที่จะละลายออกมา แล้วก็มารวมตัวกันนะคะ ซึ่งจะทำให้เนื้อหมูนั้นมีความเหนียวเพิ่มขึ้นค่ะขั้นตอนนี้ถือได้ว่าสำคัญมากนะคะ ต้องนวดจนเนื้อหมูนั้นมีความเหนียวก่อนนะคะ จะช่วยทำให้แหนมที่ได้นั้นมีการเซ็ตตัวเป็นก้อน แล้วก็ไม่แฉะไม่เละค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดต่อไปนะคะ จนเนื้อหมูเหนียวนะคะ จากนั้นก็จะเริ่มเติมส่วนผสมตัวถัดไปนะคะ ก็คือน้ำตาลทราย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่กระเทียมไทยที่เราโขลกเตรียมไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ถ้าใครชอบกระเทียมนะคะ ก็สามารถใส่เพิ่มจากสูตรที่อาจารย์ให้ไว้ในวันนี้ได้เลยนะคะ การใช้กระเทียมไทยก็จะทำให้รสชาติของแหนมของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะ มากกว่ากระเทียมจีนนะคะ หลังจากนั้นก็เติมข้าวเหนียวนะคะ ที่ผ่านการล้างผ่านน้ำนะคะ จะเห็นได้ว่า ข้าวเหนียวสุกนะคะ ก็จะมีการกระจายตัวนะคะ ทำให้เวลาที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมอะค่ะ จะทำให้กระจายตัวได้ดีนะคะ การนวดมีผลนะคะ เราจะต้องนวดให้ส่วนผสมทุกอย่างอะค่ะ เข้ากัน ยิ่งนวดนานนะคะ ก็จะทำให้แหนมนั้นไม่เน่าเสียนะคะ เพราะส่วนผสมนั้นเข้ากันได้ดีนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะใส่หนังหมูต้มสุกนะคะ แล้วก็ทำการนวดนะคะ ให้หนังหมูนั้นเข้ากับส่วนผสมอื่นๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนผสมต่างๆที่เรานวดเข้ากัน ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการบรรจุแหนมกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการบรรจุแหนมในวันนี้นะคะ ก็จะต้องมีเครื่องชั่ง มีถุงพลาสติกร้อนขนาด สี่คูณหก นิ้ว มีพริกขี้หนูสวน มีหนังยางสำหรับรัดหรือขึ้นรูป แล้วก็มีช้อน แล้วก็ที่คีบนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะบรรจุแหนมในลักษณะเป็นแหนมตุ้มจิ๋วนะคะ
และเป็นแบบแหนมแท่งค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนของการบรรจุกันค่ะ ให้พับถุงนะคะ ให้ลึกที่สุดนะคะ เพื่อลดการปนเปื้อนบริเวณปากถุงนะคะ เพราะว่าจะก่อให้เกิดการปนเปื้อนจากเชื้อจุลินทรีย์ภายนอก หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วมือนะคะ สอดเข้าไปบริเวณก้นถุงสำหรับแหนมตุ้มจิ๋วนะคะ อาจารย์จะบรรจุประมาณ สามสิบ กรัม จากนั้นพยายามดันเนื้อหมูนะคะ ไปที่มุมใดมุมหนึ่งของถุงนะคะ แล้วก็ไล่อากาศอัดให้แน่นนะคะ ใส่พริกขี้หนูสวนนะคะ หนึ่งถึงสอง เม็ด แล้วก็หมุนตุ้มให้แน่นระดับหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่ถุงชั้นที่สองที่มุมใดมุมหนึ่ง การใส่ถุงชั้นที่สองนะคะ ก็ทำให้ตุ้มจิ๋วของเราอ่ะมีความแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในกระบวนการหมักก็จะเกิดก๊าซนะคะ
ซึ่งจะทำให้เกิดแรงดัน อาจจะมีผลทำให้เกิดการรั่วซึมของถุงได้ค่ะ
หลังจากนั้นก็ใช้หนังยางนะคะ รัดให้แน่นค่ะ หมุนไปจนหนังยางนั้นตึงนะคะ แล้วก็ส่วนปลายที่เหลือนะคะ ก็หมุนเก็บให้เรียบร้อยค่ะ พับทบลงมานะคะ แล้วก็ใช้หนังยางพันอีก หนึ่งถึงสอง รอบค่ะ
ในการทำแหนมแท่งนะคะ อาจารย์จะบรรจุปริมาณ หกสิบ กรัม
หรือถ้านักศึกษาอยากจะบรรจุมากกว่านี้ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมก็ได้นะคะ หลักการเดียวกันค่ะ พยายามดันเนื้อหมูไปที่มุมทั้งสองนะคะ ให้แน่นแล้วก็ไล่อากาศออกให้หมดนะคะ อาจจะใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ ในการรีดส่วนที่เป็นชิ้นเนื้อลงไปรวมกันนะคะ เพื่อลดการปนเปื้อนนะคะ ใส่พริกนะคะ
และนำถุงอีกใบหนึ่งนะคะ สวมอีกชั้นหนึ่งค่ะ ลักษณะคล้ายๆกับแหนมตุ้มนะคะ หลังจากนั้นไล่อากาศอีกครั้งค่ะ พยายามอย่าให้เปื้อนบริเวณปากถุงนะคะ หลังจากนั้นม้วนถุงค่ะ ใช้หนังยางนะคะ รัดทั้งสองด้านให้แน่น
แหนมหนังหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง วัน แหนมก็จะเริ่มมีรสเปรี้ยว แต่ถ้าต้องการให้แหนมมีรสเปรี้ยวมากกว่านี้ ก็สามารถเก็บไว้ได้นานกว่านี้ค่ะ ถ้าได้รสเปรี้ยวตามที่เราต้องการแล้ว ให้นำแหนมเก็บไว้ในตู้เย็น เพื่อหยุดกระบวนการหมัก เห็นไหมคะว่า การทำแหนมไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด อยากให้ทุกคนลองทำกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับนักศึกษาและผู้รับชม ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
อ่าค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเอ่อแหนมนะคะแหนม ตุ้มจิ๋วนะคะแหนมหนังหมูกรุบกรอบนะคะซึ่งเอ่อแหนมเนี่ยนะคะหลังจากที่เราเนี่ยทำการเอ่ออัดแหนมนะคะใส่ในถุงแล้วอะนะคะเราจะมีการหมักเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะแล้วแต่สภาพอากาศด้วยนะคะในช่วงที่หน้าหนาวนะคะบางครั้งหนึ่งวันอาจจะยังไม่เปรี้ยวเนาะต้องสองวันแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงของหน้าร้อนอย่างนี้นะคะอากาศเมืองไทยแบบนี้ก็วันเดียวก็น่าจะรู้เรื่องเลยนะคะเมื่อเปรี้ยวตามที่เราเอ่อต้องการแล้วอะค่ะเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะนอกจากนั้นนะคะเนี่ยหลังจากที่เราได้แหนมแล้วอะค่ะเราสามารถนำมาปรุงประกอบอาหารได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าข้าวผัดแหนมนะคะ อ่า ยำแหนมนะคะอ่าไข่เจียวแหนมนะคะ หลากหลายเลยทีเดียวนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเอ่อแหนมนะคะ แหนมหนังหมูกรุบกรอบนะคะ จากอาจารย์กบนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรทวีธนสัมบัน